ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองยางตำบลดู่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหนังกลางแปลงนะครับย้อนไว้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหนังกลางแปลงครับ ตามมาครับพี่น้องครับ
แต่ยังน่ารักขนาดนี้
เอานะครับผมนี่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับนี่เพิ่นกำลังเมื่อก็มี
จะยิ้มให้กันสักทีมาสัก
ไป
เฮ้ย เป็นหัวใจ
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งหนังกลางแปลงแล้วครับ อ่าไป
กันเลย
เอาละครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งหนังกลางแปลงแล้วครับย้อนไว้สักนิดนึงนะครับ หนังเพิ่นกำลังลงจอครับไปเบิ่งครับไปเบิ่ง
แค่นี้แค่นี้เหรอ ปั๊บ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  ไป
นี่แหละครับผมฮอดแล้วครับบัดนี้ ไปเบิ่งใกล้ๆครับบัดนี้
เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านหนองย่างนะครับ
อย่าส่งผมไปผมขอร้อง ถ้าผมมาลาว ผม
ผมพาพี่น้องมาเบิ่งหนังตอนดึกๆนะครับ
อยากหนีมาพักใจจากเรื่องวุ่น
เป็นบริการของนิวพี
ถ้าผมไปแจ้งความ
ซีภาพยนตร์นะครับ
เรื่องวุ่นหลายอย่างที่สิตามมา
ของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษละครับ
ผมยังบ่พร้อมกับหม่องที่ผมจากมา
แล้วมึงต้องการอย่างนี้ฮะ
นี่ครับรถสายหนังกำลังสายครับพี่น้องครับ
มึงหนีคดีมาเป็นบอ
ครับระบบฉายของเพื่อนครับ
อ้ายมึงไหน
บริการนี่อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ
เวียกงานบ่มีซอย
ใส่จอโปรเจคเตอร์อย่าง
เป็นหยัง
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวผมพามาติดตามอีกรอบหนึ่งครับเพิ่นอยู่
อดเด้อใจเด้อ
<laughs> นี่ครับ
คันพ่อมึงเป็นคนกำเงินของเฮือนน่ะมึงที่การไปโดน
กำลัง
สิหาเลี้ยงเจ้า
นี่นะครับขออนุญาตเพิ่นแล้วว่าให้ถ่ายเนี่ย
นี่ว่าสิเอาเงินเดือนให้
ครับ ครับมืออื่นนี่ครับเจ้าของหนังเพิ่น
แต่ปากเก่งแบบนี้ ไปหาเอา
บริการ
เอง
นิว ซี พีภาพยนตร์นะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วครับ
อีแมว มึงเจอกูแท้มือนี่น่ะ
เจ้าใช่อย่างเขา
กูสิฟ้องอีพ่อ
เชิญ
มึง พ่อ บักตุ้น ปิ้งบ้ากูสั่งไปเครื่องสโมงแล้วยังกูได้ปะนี่หวะ
ใจเย็นก็ในเสือ
หนังกำลังลงจอครับพี่น้องครับเนี่ย
เออ ว่าแต่ฮอดสายแล้วเมื่อกี้เนี่ย อืมเรื่องผิดสัญญา ที่ผมมีความทรงจำ
นี่แหละครับกำลังสายนะครับ
ของผมกับเลา
ระบบฉายหนังเพิ่นแล้วครับนี่